สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่าน เจอกันเช่นเคยนะครับที่สวนองุ่นทุ่งเศรษฐีเวียงคุก หนองคาย สำหรับ เช้าวันนี้ก็เป็นวันอังคารที่สี่มิถุนายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งอายุของต้นองุ่นของเขาก็จะย่างเข้าเดือนที่สิบกันแล้วนะครับ ก็สำหรับวันนี้ ผมก็จะมาทำการ ฉีดพ่นปุ๋ย ทางใบนะครับเพื่อสะสมอาหารเป็นครั้งที่สองนะครับผมก็ทำการฉีดไปแล้ว หนึ่งครั้ง แล้วก็ ใส่ปุ๋ยทางดินสะสม อาหารนะครับทางดินก็ใส่ไปแล้วหนึ่งครั้งนะครับ ก็สำหรับวันนี้ ก็จะเป็นการพ่นปุ๋ย ทางใบนะครับเพื่อสะสมอาหารเป็นครั้งที่สอง หลังจากฉีดได้มา ประมาณ หนึ่งอาทิตย์แล้วนะครับ ก็ฉีดพ่นประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันนะครับ สำหรับฉีดพ่นปุ๋ยทางใบเพื่อสะสมอาหารนะครับ เดี๋ยวก่อนเราจะทำการฉีดพ่น ปุ๋ย ทางใบให้ต้นองุ่นนะครับเดี๋ยวเราไป ดูพัฒนาการของต้นองุ่น กันนะครับว่า หลังจากฉีดพ่น ปุ๋ยทางใบแล้วก็สะสมอาหารทางดินไปแล้ว จะเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันนะครับ ครับก็ มาชม การพัฒนาของต้นองุ่นนะครับหลังจาก ฉีด พ่นปุ๋ยสะสมอาหารทางใบไปแล้วหนึ่งอาทิตย์นะครับว่า จะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ดูยอดเขานะครับก็เริ่ม จะเขียว เข้มขึ้นมานิดหนึ่งแล้วนะครับ แต่ว่ายอดก็ยัง ก็ยังมีเดินอยู่นะครับ ต้องให้ ยอดไม่เดินนะครับแล้วก็ใบ ใบ หยุดเดินแล้วก็ใบเขียว แก่นะครับ ก็มี ก็มีดอกบ้างนะครับ ออกมาครับเอาไว้นะครับ เขาอยากจะเป็นดอกแล้วนะครับ แต่ยังไม่ ยังไม่เอานะครับยังไม่พร้อม ครับมาดูครับนี่ก็จะเป็น พันธุ์ Beauty Seedless กันนะครับอันนี้เป็น พันธุ์ Beauty Seedless ดูลักษณะใบเขานะครับ ก็เริ่ม มีสีเขียวแล้วนะครับ แต่ลักษณะใบแก่เขา เขียวเข้มแก่แล้วนะครับ ดูครับยอดเขา ยอดเขาก็เริ่มเขียวเข้มแล้วนะครับ แต่ว่าสำหรับยอดนี้ ยังเดินอยู่นะครับ ก็ต้องฉีด ปุ๋ยทางใบกดยอดเขานะครับ อันนี้จะเป็นยอดพันธุ์เฟมซิดเลตนะครับ ก็ยังพุ่งอยู่นะครับ ผสมอาหารนี้ก็จะสะสมสองเดือนนะครับประมาณเกือบสองเดือน ผมนะครับ มั่นใจจนกว่า โอ้ นี่เขาก็ แอบ เป็นดอกแล้วก็ติดลูกแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นพันธุ์ Beauty Seedless นะครับ ก็ถ้าเขามีความพร้อมนะครับเขาก็จะ เป็นดอกแล้วก็ติดลูกให้เรานะครับแต่ว่าตอนนี้ยังไม่เอานะครับ โอ้เยอะมากเลยนะครับ ก็ยังไม่เอาไว้นะครับเดี๋ยวผมมาแต่ง แต่งออกนะครับ ถ้าไว้ก็คงจะเอาไว้แค่ ดูช่อสองช่อนะครับไว้ศึกษาดู พันธุ์ Beauty Seedless นะครับ นี่ ยอดเขานะครับ ยอด Beauty Seedless ถ้ายอดเขาจะไม่เดินก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ใบรองลงมาก็จะเริ่มเขียวๆยอดจะไม่ยาว โอ้ ก็ดอกเขาอีกแล้ว ก็แอบเป็นอีกนะครับ ลักษณะตา ตาคะแนนเขา ซึ่งพร้อมที่จะ กำลังบวมนะครับ กำลังสะสมนะครับถ้าสมบูรณ์เขาจะเป็น ตาตุ่มมาใหญ่ๆนะครับตาดอกเขาก็ เราก็มาเตรียมสะสมอาหารเตรียมความพร้อมให้เขา ก่อน เป็นดอกนะครับ ก่อนการพ่นกิ่งครับ จะเป็น เฟรมซิเลตนะครับอันนี้อันนี้ ต้นเขานะครับ ก็ยังคงมี ยอดกันอยู่นะครับ ก็เป็น พันธุ์เฟรมซีเลตนะครับ สีแดงไร้เมล็ดนะครับเฟรมซีเลต ลักษณะ ตาดอกเขา ไปก็จะเป็นพันธุ์รุดพอเล็ตนะครับ ก็จะเป็นรุดพอเล็ต ลักษณะยอดเขานะครับก็ยัง เดินอยู่นะครับ เดี๋ยวมาดูลูก นี้ ทดลองเอาไว้เฉยๆนะครับอันนี้เอาไว้ดูศึกษานะครับ นี่ก็จะเป็นพันธุ์ไวมะละกานะครับ น่าจะอีกไม่นานก็คงจะแก่ พร้อมได้ชิมแล้วนะครับ ไวมะละกานะครับอันนี้ ทดลองเอาไว้ดูนะครับให้ดู นี่ก็จะเป็น ไวมะละกานะครับ ตัวนี้ โอเคนะครับเดี๋ยวผม ก็ ไปผสมปุ๋ยก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยมาทำการฉีดพ่นกันนะครับ ครับผมก็ได้ทำการ ผสม ปุ๋ย เพื่อที่จะฉีดทางใบเพื่อสะสมอาหารให้ต้นองุ่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนผสมนะครับคลิปก่อนก็ได้พูดไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็จะมาทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลักก็จะมีปุ๋ยสูตร ปุ๋ยเกล็ดนะครับสูตร ห้าศูนย์ ห้าสิบสอง สามสิบสี่นะครับผมก็ใช้ในอัตรา ที่ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย กรัมนะครับต่อน้ำยี่สิบลิตรแล้วก็โนเทคซูเปอร์เคนะครับ นี่ก็ใช้ในอัตราส่วน สามสิบ กรัมนะครับต่อน้ำยี่สิบลิตร แล้วก็จะเป็นสาหร่ายนะครับชนิดผง นะครับ ผมก็ใช้ที่สามสิบกรัม ต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับแล้วก็ ธาตุรอง ธาตุเสริมนะครับ ปุ๋ยธาตุรองธาตุเสริม หลักๆนะครับแล้วก็สารจับใบนะครับ ก็ จะประมาณนี้นะครับที่ผมใช้ในการสะสมอาหาร ทางใบนะครับให้ให้สำหรับต้นองุ่นที่สวน นะครับ ก็ หลังจากผสมเสร็จเราก็ทำการ คนกันนะครับให้น้ำยาผสม เข้ากันนะครับก็เดี๋ยวเราก็ไป ทำการฉีด พ่นกันเลยนะครับ เดี๋ยวไปฉีด พ่น ปุ๋ยให้สำหรับต้นองุ่นกันนะครับไปพร้อมๆกันเลยครับ ครับก็ผสมยาเสร็จกันแล้วนะครับเดี๋ยวก็มาฉีดอันนี้ก็จะมาฉีดเริ่มฉีดที่ Beauty Seedless ก่อนนะครับ ก็ฉีดไปเลยนะครับที่ ปลายยอดนะครับปลายยอด ต้น อ๋อ มีแอบเป็น โรคกันอีกแล้วนะครับ โอเคนะครับก็ฉีดไปที่ยอดพอชุ่มนะครับ ไปก็ จะประมาณนี้นะครับ ให้โดน ยอดเขานะครับ โอเคนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ฉีด ให้ทั่วนะครับทั้ง ทุกต้นนะครับ ก็เดี๋ยวผมก็ ขออนุญาต ฉีดพ่น ต้นอื่นให้เสร็จก่อนนะครับเดี๋ยวฉีดเสร็จก็จะมา ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูอีกครั้งหนึ่งกันนะครับ ขอตัวก่อนนะครับ ครับตอนนี้ผมก็ได้ทำการ ฉีดพ่นปุ๋ย ทางใบนะครับเพื่อสะสมอาหารเป็นที่เสร็จเรียบร้อยกันแล้วนะครับ ก็หลังจากฉีดเสร็จแล้วก็ ประมาณนี้นะครับ ยอดก็ยังอยู่ประมาณนี้นะครับฉีด ปุ๋ยพ่นสะสมอาหารทางใบ ก็เป็นครั้งที่สองนะครับ โดยภาพรวมทั่วไปก็จะ ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับ ก็ ก็คงสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็คง ต้องขออนุญาต ขอตัวจบ คลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ได้ทำการ ฉีดพ่นปุ๋ยอาหารทางใบที่เรียบร้อย สำหรับวันนี้ก็คงขออนุญาตขอตัวจบคลิป ลงเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ มาคอยลุ้นคอยติดตามการพัฒนาการหลังจากสะสมอาหาร ทางใบนะครับ และก็ทางดินไปได้ เข้าร่วมสองอาทิตย์แล้วนะครับ เดี๋ยวก็มาดูต่อไปว่าการพัฒนาของเขาจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เดี๋ยวคอยลุ้นคอยติดตามกันคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านที่คอยติดตามนะครับ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ วันนี้ สวัสดี บ๊ายบายครับผม